อ่าครับสวัสดีครับนี่ผมประกาศวันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภา วันนี้ผมก็จะมาตัดทุเรียนรุ่นแรกของสวนผมนะ สิบสอง พฤษภาสองห้าหกแปด ดอกบาน ดอกแรกตั้งแต่วันที่หนึ่ง มกรานี่ฮะ เราจะตัด ทุเรียนออร์แกนิกนี่ฮะ <laughs> ทุเรียนไม่พ่นยาฆ่าแมลงแล้วก็เป็นทุเรียนที่ไม่ได้ทำสารปล่อยออกทางธรรมชาตินะครับจะเริ่มตัดส่งให้ FC ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับก็ ยังมีรุ่นหลังๆรุ่นหลังอีกนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆอยากกินของแบบ ปลอดภัยแก่จัดเนี่ยฮะก็ ติดต่อสอบถามจองได้นะหรือจะโทรมาสอบถามได้หรือถ้าเดี๋ยวผม ยังมีออเดอร์อยู่ผมอาจจะไลฟ์สด นะไลฟ์สดขายตรงนี้เลยนะตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่รุ่นแรกเนี่ย จะติดจองเกือบหมดแล้วนะตรงนี้แต่รุ่นรุ่นหลังเนี่ยเดี๋ยวน่าจะยังพอมีอยู่รุ่นหลังนะฮะ ก็รุ่นหลังก็ประมาณปลายพฤษภานี่ครับอ่าเดี๋ยวให้ดูสภาพก่อน ว่าที่ผมไม่พ่นยาฆ่าแมลงผมไม่ได้ทำสารผมทำปุ๋ยใช้เองในการแนะนำเพื่อนๆเนี่ยฮะทุเรียนเบ่งพูอะไรได้ประมาณไหนแล้วก็พี่แดงได้ตัดอ่าวันนี้วันนี้ด้วยพี่แดงได้ตัดพลอยจันทร์แล้วผมก็เออโหเกือบสุกอะ <laughs> หอมเลย อ่าพลอยจันทร์ก็ตัดไปแล้วผมชั่งอยู่ประมาณสามโลเหมือนกันนะฮะพลอยจันทร์อ่าโอเคเลยเลยตรงนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดูสภาพต้นนะครับ อ่าเดี๋ยวรุ่นแรกเนี่ยผมจะตัดเนี่ยฮะชุดนี้ก็ประมาณสักยี่สิบฝาลูกได้ ฮะก็เดี๋ยวจะทยอยตัดส่งให้ทางอ่า เพื่อนๆที่จองนี่ครับ สภาพแก่จัดอย่างนี้เลยนะฮะก็ข้างบนเดี๋ยวผมจะ อ่าตัดแล้วก็ใช้เชือกเนี่ยโรยลงมาแล้วเอาเสื่อปูนี่ฮะ ก็ตัวพลอยจันทร์ก็ ตัดไปแล้วนี่ครับก็จะมีเหลือรุ่นสองกับรุ่นสามรุ่นสี่ นี่ฮะก็รุ่นสองก็ติดจองแล้วฮะรุ่นสามก็มีจองอยู่ฮะ ก็จะเหลือรุ่นสี่นะน่าจะเหลือรุ่นสี่อยู่ฮะ อ่านี่ครับก็จะยืดไปอีกนะยังยัง อีกประมาณสักอีกสองเดือนนะฮะเอ้ยอีกอีกสองเดือนเดือนฝ่านี่ครับ พลอยจันทร์นี่ฮะ อ่ะ นี่หมอนทองเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปตัดด้านบนนี่ฮะแล้วเดี๋ยวจะมาชั่งให้ดูให้เพื่อนดูนะว่า ทุเรียนที่ผมทำแบบไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงแล้วไม่ได้ทำสารเขาออกปกติเนี่ยแล้วเป็นใบอ่อนตลอดเลยแต่สีผมว่า มากนะแต่อายุมันได้แก่จัดเนื้อหวาน สุดยอดเลยนะแล้วภูแบบหกภูเต็มด้วยนี่ฮะโห สวยๆอย่างนั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยว จะตัดให้ เพื่อนๆก่อนนะฮะ ก็จะทยอยตัดลงมา นี่ฮะเป็นดอกแรกของผม โอ้ มีดก็ไม่คมด้วยฮะ ก็จะตัดแล้วครับ ไม่ใช่มีตัดทุเรียน เนาะก็รับอย่างเงี้ย <laughs> หนักอยู่นะเนี่ย โอ้โหกว่าจะตัดขาดมีดก็คมจริงๆเลย นี่ เหนียวมาก นี่ฮะลงมาแล้ว หนึ่งลูกโอ้ยบ้าบองแล้วนี่ครับ โอ้ โอ้โหมันแข็งปัก อ่าเดี๋ยว FC เตรียมได้นะครับ เตรียมรับได้นะครับ ชิมคั่วนี่หวานจ่อยเลยเนี่ย ดูนะอ่า เดี๋ยวก็ ผมตัดเป็นคลิปสั้นๆให้นะฮะอันนี้ก็จะ ตัดก่อนลูกแรกนี่ครับ โอ้นี่ อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูผลรวมกันนะครับ